Hello everyone, welcome back to Bella's Diary. นี่คือช่อง Bella's Diary นะคะ ทุกคนคะเบลล่ามีความอยากกินขนมมากเลยค่ะ ซึ่งขนมที่เบลล่าอยากกินเนี่ย มันชื่อว่า corn dog ซึ่งข้างในเนี่ยมันจะมีชีสกับ sausage แล้วก็เอาไปแบบว่าชุบแป้งแล้วก็เกล็ดขนมปังแล้วก็ไปทอดอะไรแบบเนี้ยแล้วคือเบลล่าอยากจะสั่งจากร้านอร่อยอร่อยตอนแรกใช่ไหมแต่ว่าคือมันก็หาไม่เจอ แล้วเบลล่าก็กลัวว่ากว่ามันจะส่งมาถึงบ้านเบลล่าเนี่ย มันก็จะเย็นไม่กรอบเหนียวเหนียวแห้งๆ นุ่มๆ นุ่มนิ่มไปแล้ว คือมันก็จะไม่อร่อยอ่ะ วันนี้เบลล่าก็เลยอยากจะมาลองทำกินเองนะคะ มันจะดีกว่าพอทอดเสร็จแล้วมันก็จะกรอบๆหอมๆ อร่อยแบบกินใหม่ๆเนี่ยมันจะอร่อยมาก ก็คือจะลองทำนะคะวันนี้ งั้นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ จะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ ใช้ครึ่งถ้วยตวงนะคะ ต่อมาก็จะเป็นนี่เลยcorn starch นะคะ ก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ครึ่งถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ and then นี่นะคะน้ำตาลทราย 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็จะเป็นผงฟูหรือว่า baking powder 2 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไข่ไก่1ฟองนะคะ little egg <laughs> แล้วตัวนี้ก็จะเป็น bread crumbs ก็คือเกล็ดขนมปังนั่นเองนะคะ นี่กรอบๆ <laughs> แล้วก็จะมี sausage แล้วก็ mozzarella cheese แล้วก็แป้งไม้เสียบลูกชิ้นนั่นแหละค่ะ <laughs> แล้วก็จะมี salt and pepper เกลือ and pepper pepper and เกลือ yeah แล้วก็ mozzarella cheese อันนี้นะคะ ก็จะต้องหั่นเป็นท่อนๆ เส้นๆ แบบนี้นะคะ มันจะได้แบบว่าเสียบได้ง่าย แล้วก็ไส้กรอกนะคะ ก็คือใครจะใช้แบบว่าอันยาวๆ หรือว่าเล็กๆ ก็ได้ จริงๆ อันนี้ทำ mini corn dog ยังได้เลยแต่ว่าเราก็จะมาทำ corn dog ไซส์ธรรมดานั่นแหละค่ะ ทุกคนคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาเสียบใส่ไม้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะไปทอดทั้งแท่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วจริงๆ แล้วเนี่ยทุกคนคะ รู้ไหมว่า corn dog นะคะจริงๆ แล้วอ่ะมันอ่ะมาจากอเมริกานะคะ แต่ว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาเอาไปทำกินกัน เขาก็เลยฮิตกินกันที่เกาหลีนะคะ มันคือแบบว่า street food ของอเมริกาค่ะ แต่ว่าใครไปเกาหลีก็จะต้องกิน corn dog เหมือนกันนะคะ มันเหมือนเป็น snack ของประเทศเขาอะไรแบบนั้น แล้วจริงๆ แล้วอ่ะของอเมริกากับของเกาหลีเนี่ยเขาก็จะทำไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เบลล่าก็เลยคิดว่ามันก็เหมือนกันทั้งแบบว่ามันก็จะอร่อยเหมือนกันใช่ไหมก็คือก็จะลองทำดูอะแต่ว่าตอนนี้ชีสเบลล่าเอียงมาก <laughs> โอเค อ้าวต้องใส่ไส้กรอกก่อนสิตื่นเต้นชีสมากแมน เดี๋ยวใจเย็นเบลล่า calm down นะเต็มต่อชีสหมดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร White cheese you are. ดูชีสไม่รู้ Never mind. โอเคจบพอเสียบทุกอย่างใส่ไม้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วต่อไปเราก็จะมาผสมแป้งกันนะคะ ซึ่ง <laughs> เบลล่าก็ได้เตรียมหม้อไว้แล้ว เบลล่าสะดวกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่คนด้วย whisk นะคะ แล้วก็จะมาเริ่มกันเลยนะ ก็คือเราจะเทแป้งอเนกประสงค์ลงไปก่อน ก็ทั้งหมดเลย นี่ ต่อมาเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็น corn starch นะคะ โอ้ย โอเค น้ำตาลทรายนี่ก็ 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็จะมาใส่ลงไปเลย แล้วก็ baking powder นี่ผงฟู 2 ช้อนชาเหมือนกันนะคะ แล้วต่อมานะคะ แล้วก็จะมาใส่เกลือนะคะ นี่ แบบว่า โอ้โห เกลือ อยู่ใต้นี้มากเลย แบบว่าแค่ปลายๆนะคะ โห ปลายๆของเบลล่าคือเยอะมากประมาณนี้นะ ก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ pepper ด้วย เปิดทั้งหมดเลย ชึบ ก็ประมาณนี้ ปลายเหมือนกันนะคะ แล้วเสร็จแล้วเบลล่าก็จะมาคน <laughs> ชอบตรงนี้ที่สุด <laughs> คนเบาๆ งั้นแป้งกระเด็นนะ บอกตัวเองเถอะเบลล่า มันจะมันจนกระเด็นกระดอน <laughs> นี่มันไม่คนเลยมากหรอก มันก็แค่แป้งนะคะ ต่อมานะคะ แล้วก็จะพยายามทำหลุมตรงกลางได้ไหมเนี่ย นี่ อ่ะ ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ตอกไข่ลงไป 1 ฟองนะคะ นี่เลย ตอกเลยนะ เละเทะมาก <laughs> Perfecto! <laughs> Okay, and then we're gonna stir. We're gonna stir it up. ทุกคนคะ it's gonna กระเด็นมากๆเลยค่ะตอนนี้ แล้วเราก็จะมาใส่ milk นี่ our precious milk เมื่อกี้ตอนที่พูดส่วนผสมนะคะเบลล่าลืมพูดนมนะคะ ก็คือนมเราจะใช้ 110 ml นะคะ ก็คือเราก็จะเทลงไปเลย เทลงไปแล้วก็คนให้มันเหมือนแป้งแพนเค้กนะคะ แป้งแพนเค้กนะคะ คนเบาๆนะเบลล่าเอ้ย กระเด็นกระดอนไม่ได้กินนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ลงมา อ่ะนี่ไง คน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 นี่เริ่มเปลี่ยนสีละ นี่ต้องคนแรงกว่านี้ใช่ไหม <laughs> ช้าไปไหมเบลล่า อ่ะ โอ้โห มันมันทุกคน <laughs> มันมันอ้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็น Oh no. โอ้ มันเริ่มได้แล้วนี่ แป๊บนึง เบลล่าต้องเปลี่ยน position ในการถือ this thing.
มัน เรื่อยๆนะคะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวตรงนี้มันยังมีแป้งอยู่ <laughs> คน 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 ปวดแขนแล้วเนี่ย แป๊บนึง โอ้โห <laughs> ทำไมมันมันอย่างนี้ กระเด็นกระดอนแล้วค่ะ กลิ่นแบบ แป้ง <laughs> แป้งแป้ง โอเค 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 เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ เดี๋ยวมันจะไม่ไหว มันสนุกอะทุกคน <laughs> ยำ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  The show must go on. เนี่ยมันยังเป็นก้อนๆอยู่ก็คนไปเนาะจนมันเป็นเนื้อเดียวกัน มืออาชีพมาก <laughs> แป๊บนึง โอเค ทุกคนคะก่อนที่เราจะเอาไม้เนี่ยไปทอดนะคะเราก็จะต้องมากิ้งใส่แป้งแล้วก็แป้งอันนี้แล้วก็เกล็ดขนมปังด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะเอาลงแป้งก่อนเนาะก็คือทาแป้งให้น้อง <laughs> อาบน้ำเสร็จทาแป้งกระเด็นมายันตรงนี้เลยนะ โหยยากกว่าที่คิดนะ โอเคอะ ก็จะเอามาทำแบบนี้ ไส้กรอกมันไม่ค่อย absorb แป้งเท่าไหร่อ่ะ นี่ เละเทะมาก อันนี้แป้งข้าวโพดนะคะทุกคน ต่อมาแล้วก็จะมาจุ่มในแป้งนี้นะคะ นี่แล้วก็จะเอียงกระทะ แล้วก็กดมันลงไป มันไม่หมุนให้เลยชีสมันแบบว่าหนักมาก นี่เอา sausage ลงไปด้วย นี่ได้แล้ว โอเคเอา <laughs> ชีสหลุด Oh no! ทุกคนคะ I need help โอเค เราจะมาต่อตรงนี้เลย <laughs> โอเค แล้วเราก็จะมาทำแบบนี้นะ นี่ ความกรอบมันอยู่ตรงนี้ นี่นะ เนี่ยแล้วก็จะนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ เย้ ทุกคน <laughs> สำเร็จ หรือเปล่า <coughs> โอ๊ย ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือมันต้องดูที่ชีสอะว่า มันจะให้ความร่วมมือไหม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ <sighs> สภาพเบลล่าเละเทะมาก โอเค ต่อในนี้ Oh no โอเค โอเค เร็วๆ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 ก่อนที่มันจะ disaster ไปมากกว่านี้นะคะ หมุน หมุน กด หมุน แล้วก็หก <laughs> Oh no นี่ได้แล้วได้แล้วเบลล่าหา strategy นะคะ Oh no ได้ไหม ได้ไหม มันจะได้ไหม โอ้ มาทุกคน <laughs> ติดนิ้วเบลล่าหมดสรุป <laughs> นี่นี่นี่ได้ได้ได้ ได้นะวิได้อยู่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เวลาขอกดให้มันดูงามๆนิดนึง <laughs> ได้ทุกคนได้นี่ ความกรอบมันอยู่ตรงนี้เลยทำไปเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้นะคะ น้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาเอาไม้ลงไปทอดกันเลยนะคะ คือลงไปทางไม้แบบนี้เลยอะแบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมสามไม้ก่อนเนาะนี่สามไหมไม่ทั้งหมดก่อนเลยดีกว่าเนาะเนี่ยพอดีอยู่กระทะมันใหญ่มาก นี่ นี่เดี๋ยวเราก็จะใช้ที่คีบนะคะ พลิกไปพลิกมาเพื่อไม่ให้มันไหม้นะคะ แล้วก็ดูนะคะว่าสีมันแบบว่า golden แบบว่าทองทองเหลืองๆก็ใช้ได้นะคะ ก็กินอร่อยแล้วนี่ทุกคนเห็นไหมมันลอยขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าแป้งมันเริ่มสุกแล้ว นี่เห็นไหมเดี๋ยวเราจะพลิกพลิกอันนี้ดีกว่า มันอุ้ย <laughs> อุ้ยนี่ไงมันเริ่มน้ำตาลน้ำตาลแล้วเห็นไหมมันลอยลอยอ่ะทุกคน flying <laughs> it's flying พลิกไม่ค่อยได้เลยอ่ะ น้ำมันไม่กระเด็นด้วยดีเวอร์ shape ชีสของเบลก็จะแปลกนิดนึง <laughs> เพราะมันเอียงตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้ว เนี่ยก็จะรอ รอ and รอ and รอ อยากกินแล้วอะตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะทุกคน คือข้าวเย็นก็ไม่ต้องอะเนาะเพราะว่าแค่เนี้ยแคลอรี่ก็เกินข้าวเย็นที่เบลจะกินแล้วนะคะ <laughs> very good ทุกคนมันเหลืองได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวเบลล่าก็จะต้องเอาขึ้นแล้วนะ เบลล่าจะใช้ตัวนี้นะ ได้สองไม้ไหมโอ้โห ชีส เววทุกคน look เววน้ำมันอะก็คือทำอย่างนี้ให้น้ำมันมันหยด <laughs> ก่อน แล้วก็เจ้าใส่จาน ยังไงดี อย่างนี้เนาะ ดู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 เวว <laughs> มันไปถึงไม้เลยเกล็ดขนมปังอะกระเด็นกระดอนแล้วค่ะทุกคน โอ้ย โอเค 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 ใจเย็น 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 นี่นะคะ ถ้าอยากให้มันอร่อยขึ้นเนี่ยเราก็จะบีบมายองเนสกับ ketchup ลงไปแบบเนี้ย แบบเนี้ย <laughs> แบบนี้เลยนะคะ มันก็จะอร่อยขึ้น ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลล่าจะลองชิมเลยนะ ก็ใครอยากกินนะคะ ก็ลองใช้สูตรของเบลล่าได้นะคะ คือมันกินได้จริงๆนะ <laughs> แล้วก็อร่อยด้วยนะจริงๆนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปของเบลล่านะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe like and share เพื่อเป็นกำลังใจให้เบลล่าด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เบลล่าขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย